ตามหาพระมัญชุศรี หากเธอรู้จักมัญชุศรีเพียงผิวเผิน เธอจะได้รับปัญญาสามัญ ใช้ชีวิตที่ประกอบด้วยปัญญา หากเธอรู้จักมัญชุศรีในขั้นกลาง เธอจะเริ่มรู้สึกว่าอู่ไถซานคือที่ประทับแห่งพระองค์ พวกเธอมุ่งหมายจะไปยังที่นั่น เพื่อกระทำสักการะ เพื่อขอรับเมล็ดพันธุ์แห่งโพธิ หากเธอรู้จักมัญชุศรีขั้นสูง เธอจะพบมัญชุศรีในทุกที่ไม่ว่าที่ใด เธอก็พบกับกระแสแห่งสมุทรปัญญา ที่ไม่มีวันหมดสิ้น อู่ไถซานแทบจะอยู่กับเธอทุกฝีก้าว เธอกำลังก้าวย่างอยู่ในพุทธคีรีอันศักดิ์สิทธิ์เสมอทุกที่ทุกเวลา เธอพบพระมัญชุศรีรอบข้างเธอทุกเวลา พระโพธิสัตว์องค์นี้เข้าถึงท่านได้ง่ายมาก เรียกหาท่านก็รับรู้ง่ายมาก เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น หากเธอเสมอภาคต่อผู้อื่น เธอเห็นทุกสรรพสัตว์เท่าเทียมกัน นั่นแหละนั่นแหละ มัญชุศรีที่เธอตามหาง่ายมากจริงๆมะละขมจากรากสู่ผล ก็เหมือนกิเลสที่ไม่รู้จุดเริ่มต้น ออกดอกออกผล เป็นความขมขื่นแห่งสังสารวัฏ มอบแต่น้ำตาเป็นเครื่องยังให้ความมัวหมองในจิตให้เติบโต แตงหวานจากผลสู่ราก พระตถาคตเจ้าทั้งหลาย ทรงใช้ปัญญาแห่งโลกุตระ พิจารณาด้วยสายพระเนตรอันกรุณา คืนความฉ่ำชื่นสู่สรรพทุกข์ บำบัดภัยแห่งสังสารทั้งมวล มิได้คืนสู่แต่ราก แต่กลับคืนสู่ธรณี อันเป็นบ่อเกิดแห่งสรรพสิ่ง มัญชุศรีจึงดำรงอย่างนี้ตลอดกาล เป็นมารดาแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บรรลือสีหนาทด้วยสัทธรรม อันสะเทือนไปในจิตวิญญาณทุกระดับชั้นแห่งสรรพสัตว์ วันประสูติแห่งพระมหาสัตว์ผู้ทรงปัญญา มาร่วมกันสรรเสริญถวายบูชาสมาทานศีล ปล่อยสัตว์เป็นพุทธบูชาด้วยกัน แม้นถึงซึ่งมูลฐานมัญชุศรี ทุกสิ่งแห่งปัญญาจึงครบรอบ อย่าพึ่งพัฒนาปัญญาแบบก้าวกระโดด เมื่อฐานไม่เข้มแข็ง แม้นการปฏิบัติแบบธรรมดา ปรัชญาปัญญายังไม่เข้าใจครบถ้วน ก็อย่าพึ่งข้ามไปสู่ปัญญาที่มองเห็นความทรงตัวแห่งจิตใจนั่นเอง นิจจังสุขขังอัตตา แสงสีทองส่องจากฟ้ามาทาโลก ที่เคยโศกเคยยิ้มพริ้มสดใส ล้วนเกิดขึ้นไม่นานนับก็ดับไป ชีวิตไซหมุนเป็นเช่นนี้เอ่ย ปัวเยื่อจริงพระสูตรปรัชญาปัญญา ปลุกโลกาให้ตื่นขึ้นจากหลับไหล อวิชชาพาหลงเวียนวนไป ปัญญาไซเป็นคมกริบตัดวัฏตา เหวียนฉี่ซิ่งคงข้อวัดปฏิบัติ ตัดให้ขาดจากจากใจให้เป็นศูนย์ การกำเนิดทุกสิ่งโมฆะไม่อาดูร มรรคผลภูลสุญญตาธรรมอำไพ